สวัสดีครับ ขอนำเสนอโปรแกรมการจัดการฝึกอบรม ในรูปแบบ 3 step ชุดที่ 2 ครับ การออกแบบโปรแกรมการฝึกอบรมนี้มีจุดมุ่งหมายให้ผู้เรียนสามารถที่จะ เรียนรู้ด้วยตัวเองผ่านวิดีโอออนไลน์ประมาณ 30-40 นาที และนำความรู้ที่ได้รับจากวิดีโอออนไลน์นั้น เข้าสู่การเรียนรู้ในรูปแบบของ Classroom In-house หรือเป็น Virtual Classroom ขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ใน Virtual Classroom นั้น หรือเป็น In-house Classroom นั้นก็จะทำให้ผู้เรียน นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วย Self Learning ผ่านวิดีโอออนไลน์นั้น มาผสมผสานกับความรู้เพิ่มเติมที่วิทยากรและโค้ชให้ในคลาสที่ลงลึกมากขึ้นนำไปสู่การทำเวิร์กช็อปนำไปสู่การเชิงปฏิบัติ และมีกิจกรรม role play ทำให้ไม่เสียเวลาในแง่ของการมาเรียนความรู้พื้นฐานครับ จุดนี้ก็จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้ผู้เรียนได้เต็มที่ กับการฝึกปฏิบัติด้วยตัวเอง หรือการปฏิบัติร่วมกับเพื่อนในคลาสครับ หลังจากนั้นครับ ผ่านการเรียนรู้แล้วก็จะมีการบ้านที่ผู้เรียนนำไปฝึกฝนพัฒนาตัวเองสักระยะหนึ่งประมาณสัก 1-2 สัปดาห์ จะมีการติดตามโดยวิทยากรครับ เราเรียกว่า Clinic เป็นลักษณะของ group coaching ครับ ผู้เรียนก็จะสามารถที่จะมาปรึกษาวิทยากรเพิ่มเติมครับ เพราะว่าบางครั้งอาจจะนำไปใช้แล้วติดขัดบางอย่าง เนื่องจากอาจจะเป็นตัว skill เป็น behavior mindset ต่างๆ อาจจะทำแล้วไม่คล่อง หรือบางครั้งทำแล้วยังไม่มั่นใจ ก็สามารถที่จะกลับเข้ามาเล่าเรื่องราวต่างๆ เหล่านั้น ให้กับวิทยากรและโค้ชที่ดูแลทางด้านเรื่องของ Clinic ที่เป็น group coaching ก็จะสามารถทำให้ผู้เรียนได้ปรับสิ่งที่ตัวเองติดอยู่เพิ่มเติมขึ้น ผู้เรียนท่านอื่นก็จะสามารถเรียนรู้จากผู้เรียนคนที่มาปรึกษาได้ด้วยครับ งั้นเนื้อหาของการ Clinic ก็จะเป็นเนื้อหาส่วนหนึ่ง ที่อยู่ใน Classroom In-house Classroom หรือ Virtual Classroom นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่านำมาที่หลักการเพื่อจะให้คำปรึกษานั้นเกิดสัมฤทธิ์ผลมากขึ้น ผู้เรียนที่เรียนแบบ 3 step นี้ก็จะได้ Self Learning Practice ในคลาสหรือ Virtual Classroom และมีการขอคำปรึกษาเพื่อจะต่อยอดบางอย่างของตัวเอง ก็จะทำให้การเรียนรู้ของเขานั้นเกิดการ transform ขึ้นมานำไปสู่การปฏิบัติและสร้างผลลัพธ์ของตัวเองได้ด้วยตัวเขาเองครับ